คลิปจนเหนื่อย <laughs> ทุกคนอัดคลิปจนเหนื่อย คิดคอนเทนต์ก็เหนื่อย โอ้โห ชีวิต ประมาณนี้เลย ไม่ทำได้เหรอ ใช่ไหม ก็ต้องทำไง การทำงานน่ะ มัน ก็ต้องทำทุกวันไง ทำทำหยุดหยุด มันจะได้อะไรทุกคน ก็คงแค่ได้ทำนั่นแหละ เพราะว่าเรา ไม่ทำตลอดไง มันต้องทำตลอดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเนาะ ไม่รู้จะทำอะไรบางท่านแบบโอ้โหหนูดาวเอ๋ย ไอ้ทำอ่ะอยากทำมาก แต่ไม่รู้จะทำอะไร จะลงแบบไหนหนูดาวก็ อยากแนะนำแหละเนาะ ทำได้ดีที่สุดก็คืออยู่รอบตัวเราแหละ เราถนัดสิ่งไหนเนาะอะไรที่เราเห็นแบบ แปลกๆหรือว่าอยากทำก็ทำไปเหอะบางทีนะ หนูดาวคิดว่า คลิปที่เราแบบยังไงคะ ไม่ค่อยได้ตั้งใจอะเหมือนทำ พอส่งงานไปหรือว่าแบบ เหมือนเราไม่ค่อยชอบอะแต่เราก็ไม่มีคลิปลงอะไรอย่างเงี้ย บางทีคลิปที่เราแบบทำไปนั่นแหละ อาจเป็นคลิปที่ดีก็ได้ไง อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนหรอกทุกคนใช่ไหมคะ เพราะว่าการทำงานของเราอะมัน แล้วแต่เลย แล้วก็ AI อะเนาะแต่ละบ้านแต่ละช่องอะไม่เหมือนกันนะเนาะ AI บ้านหนูดาวก็อีกอย่าง AI บ้านเพื่อนก็อีกอย่างนะไม่เหมือนกัน แต่เราก็ปรับเอามาใช้ได้ไง เราพยายามทำ ทุกวันไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย คลิป ทุกคลิปที่เราลงอะเนาะเป็นคลิปที่ มีค่าสำหรับเราอยู่แล้วแหละทุกคนเนาะเราได้ทำไปแล้วเราได้คัดสรรไปแล้วน่ะ มันต้องดีแหละ ถ้าไม่ดีเราจะลงทำไมคะใช่ไหมเราก็ทำไปเหอะอะไรอย่างเงี้ยลงไปเหอะ ทุกวัน เคยโพสต์10ก็ต้อง10อะไรอย่างเงี้ยสม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ย เคยลงคลิปยาว1ก็ต้อง1ทุกวันอย่างน้อยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ต้องลงอ่ะ ก็ต้องทำให้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเนาะเคยโพสต์เช้าเที่ยงเย็น เราก็ต้องโพสต์อีกนะทุกคนคือมันไม่ได้ไง วันนี้โพสต์3วันนี้ขี้เกียจโพสต์อันเดียวก็ไม่ได้อีกใช่ไหม ต้องทำให้มันสม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ยเนาะเหมือนเราทำงานไงเนาะทำทุกวันเช้าเที่ยงเย็นเราทำไปเหอะAI อ่ะจะเป็นคนรับงานของเราแล้วก็ส่งต่อให้เราเอง เราก็มีหน้าที่มานั่งคิดว่า จะเอาคลิปแบบไหนลงจะพูดแบบไหน หรือ จะเอาแนวทางยังไงในการ สร้างสรรค์ผลงานในช่องของเราอะไรอย่างเงี้ย คือคิดอะไรได้อยากพูดแบบหนูดาวอย่างนี้ก็ได้นะ พูดสัก3 นาทีพูดเรื่องอะไรก็ได้ไง เรื่องอะไรล่ะ การเป็นอยู่การทำงาน หรือไม่สิ่งที่อยู่รอบตัวเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะมีค่าหมด มีความหมายหมด เพื่อนที่อยู่รอบตัวเราอาจจะรู้ตัวตนเราแหละว่าเราเป็นยังไง แต่เพื่อนที่อยู่ รอบนอกอะก็คือเพื่อนแบบเนี้ยที่เราไม่รู้จักกันอะเนาะเขาก็คงไม่รู้จักเราอะไรเงี้ยเขาอาจจะชื่นชอบในสิ่งที่เราทำแล้วก็ตัวตนของเราก็ได้ไงมันไม่มีอะไรแน่นอนหรอกทุกคนเนาะนี่แหละก็เลยอยากให้ทุกคนลอง คิดดูแล้วก็ลงมือทำนะคะสู้ๆคลิปนี้ก็ยาวมากเนาะขอบคุณที่แวะมารับชมเป็นกำลังใจนะคะก็พูดคุยกันแค่นี้แหละบ๊ายบาย